ฮันนี่เล่น
จะดูให้ดีพลังของเด็กชันที่ได้รับพลังของวินจ็อกเกอร์
เชียสเตลล่าแวนการ์ดอืมในออนเมสยาเลย
เมกาเทนเนอร์
เริ่มก่อนเลยคุณเนี่ย
ฉันได้ฝ่ายเริ่มก่อน ได้เป็น เดซี่ต่อการ จบเทิร์นละ
Stand and draw โอ้ ไลท์เป็น วันนี้ตัวหนึ่ง ตัวเริ่มได้ควิกชิวด้วยอึบเปิดห้าหาเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ อืม ไม่เจอเฮียอะไรเลย จุ๊บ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 อ่ะ จากนั้นอ่ะแค่นี้แล้วกัน แปดพันแวนการ์ด
โอกาส
ไรเช็ค ไม่มีทิกเกอร์
อ่า
จบเทิร์นนี่รีเวิร์สลงแดมไปแล้วไอ้หนุ่ม
ได้เลยเนาะ ไล่ ดัตลี่เดวี่สกิลเดวี่เข้ามา โดดดัตลี่ที่ไม่ใช่เกียร์สองหนึ่งใบ ออกมาเลยดัตลี่เดซี่สกิลเดซี่โซบะหนึ่ง โดดเกียร์สามดัตลี่จากกองหนึ่งใบ ออกมาเลย ดัตลี่มาเลย
เชีย
แล้วก็จนเมื่อจบ turn เอา rear guard ไดซี่กับเอ็มเพอเรอร์กลับไปใต้กอง
โอเค
เปรียบเดซี่ออกมา คออาใจฟูลแบ็ก เปรียบเดซี่ขึ้นไป
อ้าวยังนี่คันเดือนลง
คอ
เดินขึ้นเดินลงเล่น
คอผิดนะเนี่ยคอผิดฝั่ง เศร้าเลย เดี๋ยวลงมาอีกรอบ คอ เม็กซิกันกอเรีย แบทเทิลเดวี่ตีบันกา
เข้าไหม
ไลท์เช็ค ไม่มีเกอร์
ดาเมจเช็ค ฮิลทิกเกอร์ผลโหมดให้แวนการ์ดนี่ตบแดมตลอด
เจ็บทิกเกอร์รอบแรกตลอดเลย
เต็บแดมตลอด ไม่ต้องตีครับตัวหลังอ่ะ
เดซี่ใช้บูทไอหมอนี่โจมตีสกิลเมื่อตีเอา normal unit หนึ่งใบกับใต้กล่อง บังคับอินเตอร์เซ็ปแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เอาวันนี้เข้าโซโดดกันหนึ่งใบ
เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เพราะว่าเอ็มเพอร์เรบวกให้ห้าพันเนี่ยเมื่อเรียกาที่เป็นดัตลี่โจมตี
อื ม ไม่ป้องกัน damage check เพื่อ
การต่อสู้เข้าโซ ตัวหนึ่ง เม็กซิกันกอเรียบูทและเอ็มเพอร์เรโจมตีเอ็มเพอร์เรบวกห้าพันเช่นกัน
เท่าไหร่
สองหมื่นหก
สองหมื่นหก สิบแปดสองหมื่นแปด
จบการต่อสู้สกิลเม็กซิกันกอเรียเอาเรียกาแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเองใต้กอง ตัวการหนึ่งใบ
โอเค
จบเทิร์น
มือเคนมือมีหกใบ
เอาเดซี่กลับไปใต้กอง
Stand and draw ชีฟโอ้ได้ของดีด้วย แต่จะทิ้งอะไรนะที่นี่กู อืม อืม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  ชูโอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ชิบชิบชิบ ไลท์เกียรี่ จากนั้น ข้อ skill soul blast หนึ่ง ทิ้งการ์ดบนมือที่มีดีลีทเตอร์ในชื่อหนึ่งใบ ทิ้งเกรดอ เอาการ์ดจาก deck สองใบที่มีดีลีทเตอร์ในชื่อลง drop zone เอาทาโกยากิสองตัว ถ้าเอาลงสองใบที่ลง drop zone จะได้จั่วหนึ่งใบ
ตะโกนอีกแล้วเห็น
ทาโกยากิ
เห็นภาพนี้มาสามรอบแล้ว
ถามรอบแล้ว จั่วหนึ่งใบ ชืบอืมไม่แย่ แต่จั่วทำไม
ไม่แย่แล้วก็ไม่ดี
ใช่
จวดทำไม
ชิบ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 ลงคนนี้
ทำไมแอนบ้านนาลานวลน้อย
โอเค
นี่อยากจะฮิตให้ได้เลย
จะตีฮิตอะอยากฮิตหนึ่งหมื่นแปดพันฮิตจะได้ใบ rear guard หนึ่งใบ
จั่วด้วย
ไม่ได้จั่ว
ได้ใบ
ใช่ ได้บาย
เปลี่ยนเป็นจั่วได้ไหม
ไม่ได้
อยากให้ใบ
มีบังคับบายอะดิ โอ้โห รักขนาดนั้นเชียว ได้เช็ค
มิสเลย
heal trigger เออ พลังให้ตัวอะไรไม่รู้ สองหมื่นเลย แวนการ์ด
ดาเมจเช็ค
จบ turn เฮ้ย ดัดลี่สองตัวอยู่ใน damage
สแตนด์ดอ และเป็นจากพระปีศาจดันลี่เพลเลอร์ วอสทู
ฟอสทูต้องมาเบรซ่าด้วย
เริ่มเมนเฟสสกิลอาใจฟูลแบทเอาตัวเองเข้าโซ โดดตัวเองจากกอง ถ้าลงมาช่องกลางแถวหลังตีหลังได้แล้วก็โดดด้วยความสามารถหรือค่าคอร์สบวกอีกหนึ่งหมื่น
นานี้ อืม
แค่นี้งั้นนะ
แค่นี้
ผมจะได้แค่นี้ฮะ
แค่นี้แหละพอแล้วอย่าตีเยอะเลย
ไม่แค่นี้จริงด้วย ให้เอ็มเพลเลอร์โจมตี สกิลทำงาน โดดเกียร์สองหรือ สูงกว่าที่เป็นดัตลี่ ขอเลือก ดัตลี่เอ็มเพลเลอร์
ดัตลี่เอ็มเพอเรอร์
แล้วก็แวนการ์ดบวกหนึ่งหมื่น
รายการ
สอง
อืม เข้ามาเลย
วินไดร เช็คคิดเข้าทิกเกอร์
อือหือ
คิดเข้าให้แวนการ์ด พลังให้เอ็มเพลเลอร์ที่เป็นเรียกา เซคันด์เช็ครอทิกเกอร์
โอ้โห
รอการหนึ่งใบ
วันนี้คุณชิกโม้เหมือนกันนะเนี่ย
ส่งพลังให้เอ็มเพลเลอร์ที่เป็นเรียกา
รู้สึกคุณจะได้รับแสงแปลกๆที่พลังแวนการ์ด เอ้ย
นี่แหละพลังของฉันที่ได้รับพลังจากลิงโจ๊กเกอร์
ไรขาด
โจมตีสกิลเอ็มเพลเลอร์สองใบเรียกาโจมตีบวกอีกห้าพัน ก็มันเป็นดัตลี่
เป็น สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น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 ห้า
แต่ว่าตีเสร็จจะกลับไปใต้กล่อง
ดัตลี่ตีเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบสามถ้าบวกอีกหมื่นก็จะเป็นสามสามไอ้สามสามสี่จุดสามตอนนี้สามสาม
ยี่สิบสาม สามสาม โหแรงจัด
สองคีย์ด้วยนะจะบอกให้
อืม ควิกชิลสี่หมื่น
กลับไปใต้กล่อง เอ็มเพลเลอร์โจมตีแล้วก็บวกอีกหนึ่งหมื่น
ฮิวเกตสาม skill ไม่เคยไล่เกตสามใน turn นี้ในเกมนี้ ชี้ดัตลี่คนนี้เหลือ คีลบสองครับผม
ตรงนี้คีย์สองก็เป็นศูนย์คีย์
ใช่ศูนย์คริ
แต่ว่าตีฮิตนะ
ตีฮิตแต่ว่าไม่มี
แต่ว่ามี
damage
จบเสร็จ
รายการจริงๆมือกี่ใบ
เจ็ดไป
เจ็ดใบ stand draw อู้เอาไงต่อดีกู ride เกรออน force one แหละ ที่แวนการ์ด ชิป จากนั้น ข้อเกรออนอีกหนึ่งตัว ทาโกยากิมีกี่ใบนะมีสองใบสามใบสามใบเลยอ่ะนี่มีสามเลยนะ ชึบ สามใบเลยเหรอ เกรออนนี่ชักว่าวเลย เอาขึ้นมือมาก่อน skill counter blast สอง ดีดีแวนการ์ดคู่แข่ง จากนั้นทาโกยากิทั้งสามตัวใน drop zone งอกออกมานี่ ขี้โกงไปเมื่อกี้ เล่นได้แค่นี้เดียว โอเคแค่นี้ก็แค่นี้ Battle Phase เลย ให้ทาโกยากิฝั่งนี้ตีก่อน หมื่นหกพัน
Damage check ไม่มี trigger
เกรออนโจมตีสามหมื่นหนึ่งพัน Vanguard
ไม่ป้องกัน
twin drive โอ้โหไม่มี trigger
Damage check ที่เข้า trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ vanguard
รายการหมื่นเจ็ด Vanguard
โอ้ยล่วงการ์ดตกเลย
หมื่นเจ็ด ให้ dam แบบเน้นๆ
หมื่นเจ็ดอ่ะไม่ป้องกัน
จบเธอละ
Stand and draw จงดูให้ดีอย่าพลังของโจ๊กเกอร์
มาอีกแล้ว
ไล่
เชี่ย
มหาจักรพรรดิปีศาจดันลี่เพลอร์รีเวิร์ส
มาอีกแล้วนี่รอบที่สามแล้วนะ
ที่พาราเจนได้กิฟฟอร์สทูให้แวนการ์ดเลย
เยี่ยมเหมือนติดหลุมนรกเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ตื้อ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  เดี๋ยวพลังของฉัน
อืมถ้ารอดไปได้มีโอกาสอยู่ แต่รอดหรือเปล่านี่แหละแม่งตีกี่ได
เฮวี่สกิลรัฐบาลหนึ่งโดดดันลี่หนึ่งใบที่ไม่ใช่เกรดสอง ดันลี่เดซี่สกิลเดซี่ทำงานโซบาร์หนึ่ง โดดดันลี่หนึ่งใบ ที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า
โอ้โห
จากพระปีศาจดันลี่ลูซิเฟอร์สกิลลูซิเฟอร์โซบาร์หนึ่ง เขาได้ชาร์จ ฉันจะโดดต่อไง พอ แอมบูสเดสเตอร์คาร์บาร์หนึ่ง
อือหืออื้อหือ
เอาลูซิเฟอร์เข้าโซ
ลำลำตึงๆ
โดดเกรดสามสองใบเพราะว่าเมื่อกี้เอาเกรดสามเข้าโซแล้วนี่เอ็มเพลเลอร์สองใบออกมา
โอ้โห จะกระทืบผมเลยเหรอครับใจเย็นๆครับผม
สลับที่เอ็มเพลเลอร์กับแอมบูส บัตเทิลเฟส
อื้อหือ
ให้แอมบูสโจมตี
เท่าไหร่จ๊ะ
สองหมื่น
สองหมื่น ย่าให้ยา
ไม่ใช่สองหมื่นเองหมื่นแปดเอง
ป้องกัน
ไม่หมื่น
intercept แหละอืม
จบการต่อสู้กลับไปใต้กอง skill ของดัดลี่เพลอร์รีเวิร์สทำงานบรรยากาศของฉันกลับไปใต้กองล็อกบรรยากาศที่ stand อยู่หนึ่งใบ
นานี่
ล็อกเดซี่แล้วก็พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น
เชี่ย
ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบได้รับได้เพิ่มขึ้นหนึ่ง
นารูโฮโด
จากนั้นให้เดวี่โจมตี skill ดัดลี่เอ็มเพอร์สองใบเดวี่บวกอีกหนึ่งหมื่น
ชิบหายแล้วค่อนข้างจะลำบากยากเข็ญเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น ย่าให้ย่า สองหมื่นสาม
กลับไปใต้กอง skill ดัดลี่เอ็มเพอร์รีเวิร์ส ล็อกดัดลี่เอ็มเพอร์ ข้างหลัง
ให้ยาล็อกยังล็อกยัง
ล็อกไปแล้วล็อกไปแล้ว
มีคนขัดจังหวะ
ใช่ทิ้งมือหนึ่ง บวกหนึ่งหมื่น บวกอีกหนึ่งได้
รายการจริงๆสมแล้วที่ได้พลังของลิงจ็อกเกอร์ไป
โจมตีแวนการ์ด skill ทำงาน counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเมื่อฉันไม่มี rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่า โดด normal unit จากกองหนึ่งใบลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่
นะฮะนี่
ออกมาเลย
เราเช็คสี่ได้โอ้โหร้ายกาจจริงๆ
ลูกกระจอกของฉัน ออกมาเป็น เดวี่แล้วจากนั้นเดวี่ counter blast หนึ่งโดดอีกหนึ่งใบ เดวี่ตรงนี้ counter blast หนึ่ง ออกมาเลย ดัดลี่ เอ็มเพอร์หรือลูซิเฟอร์ดีเอาลูซิเฟอร์ดีกว่า
ลูซิเฟอร์ ร้ายกาจจริงเชียว
soul blast counter charge ฟอร์ทรูเบอร์ไร
เอาล่ะการตัดกองครั้งนี้จะทำให้กูรอดตายได้หรือไม่ ฮ่าสี่ได้สองคลิอ่ะ ถ้าเปิดไม่เจอ critical trigger
ชี้สองคลิใช่เปิด
ก็รอด
โอ้โหชี้ตกมา
นี่ขี้ตกไปแล้วนี่สับให้มันเอาขี้หลบๆไป ชึบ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 สับเยอะๆหน่อยสับเยอะๆหน่อยความเป็นความตาย
เออใช้ชนะฉันไม่มีไม่ได้อยู่แล้ว
ออกคลิเดียวก็สั่นสะท้านแล้วนะไม่ป้องกันเข้ามาเลย
First check Second check
นี่ไงโดนแล้วนี่โดน แล้ว
Third check คิดเข้า trigger
ชิปหายแล้วไอ้เหี้ยเรียงกองพลาดเลยเนี่ย
สมพลังเรียงกองว่าแล้วเกมผมก็เรียงกองชั้นกันอะสมพลังให้ลูซิเฟอร์คิดเข้าให้เอ็มเพอร์ reverse
มองไม่เห็นนะดิ
final check ไม่มี trigger
หืมขี้เดียวด้วยเอาแล้วนะเรามาลุ้นกันดีกว่า
สาม damage
third check ไอ้ first check draw trigger พลังทั้งหมดให้แวนการ์ด จั่วการ์ดหนึ่งใบ second check third check ได้แล้ว draw trigger เอ้ย
อ่าฮ่าฮ่านี่พลังของดัตลี่เพื่อ reverse
แม่งเอ้ยตีก็แรงไอ้เหี้ยเอาเลยไปกา
นี่ของฉันได้รับพลังของ reverse ก็เป็นอย่างนี้รีกอเกอร์
ตีแรงไม่พอแม่งเช็คได้เยอะอีก เงี้
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Spy Butter ที่ได้รับของใหม่จากไมเคิล
จาก My Treasure
ใช่เจ้าแอชการกอเรียใช่รับราคา
อันนี้เป็นรอบอะไรนะรอบร้านค้าป่ะใช่ไหม ใช่ถ้าขายจริงยังไม่รู้ว่ามาอย่าง
ไอ้นี่สองใบ
ถือว่าเก่งเยอะใช้ได้ใช้ได้
สามใบ
ใช้ได้
ร้ายกาจมาก
ร้อยกาดเยอะ ทำให้แวนมันตีแรงขึ้น แล้วก็ได้เช็คได้ค่อนกดดัน แต่ก็แลกกับต้องล็อก rear guard ทิ้งกัน
ใช่ แต่ทีนี้จะแพ้พวกยิงบอร์ดหนักๆ มากๆ กับตอน Emperor ไม่เหลือใน deck แล้ว มันจะเล่นคู่กับ Emperor Reverse ยาก เพราะ Emperor Reverse เนี่ยต้องเห็น rear guard กลับไปใต้กอง
อืม สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ดีลีถึงจะได้ promo ใหม่มา แต่ก็ยังแก้จุดบอดเด็กไม่ได้
คุณจะมาสู้ลิงโจ๊กเกอร์ของผมได้ยังไง
ไอ้ทักกู้เดลิง
ดู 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 clan ผมด้วย
โอ้โห
ลิงโจ๊กเกอร์เลย
ลิงจ็อกเกอร์กาชีสไปวาเธอร์
สีลิงโจ๊กเกอร์เลย
โอ้โหแม่งถึงดีนี้จะได้ promo ใหม่มาก็ยังกบจุดด้อยไม่ได้นะ ยังมือน้อยเหมือนเดิม แถมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอก promo ใหม่เนี่ย ถ้าใครอยากหามาเล่นก็ลองคิดดีๆแล้วกัน อาจจะ curse <laughs> เพราะผมก็เป็นหนึ่งคนที่เลิกเล่นดีลีไปนานแล้วเหมือนกันแต่
แต่สไปซ์เนี่ยก็อย่างบอกว่าถึง Emperor จะดูดี แต่ว่าเล่น Rising เราว่าเหมือนเดิมน่าจะเก่งกว่า
เออ ไลซิ่งน่าจะโอเคครับ
จากที่ลองมาแล้ว Rising นี่ค่อนข้างสนุกมาก เพราะเรามีตัวตีจากหลังที่บวกพลังได้ด้วยอย่างรุนแรง
โอ้ทำ wave ได้ใช่ไหม
ใช่ มีรอบ แล้วก็มีไอ พี อาร์ ตัวนี้ด้วย เจ้าไซเคิลเขาเรียกไซเคิลนะ เป็นตัวรับ boost สามารถทิ้งหาของได้ต้นเกมแล้วก็สามารถทำ wave ได้เพิ่มอีกรอบนึงแต่ว่าเมื่อกี้โจทย์ไม่ขึ้นเลยก็เลยไม่ได้ใช้ให้ดู
อืม โอ้ถ้ามีอีกก็จะจะมี wave เพิ่มอีก
ใช่อาจจะได้อาจจะได้อีกรอบหนึ่งอาจจะ
หลายการ
แล้วมันมันต้องมีตัว boost ไง แต่ว่าเล่นกับ Emperor Reverse นี่จะใช้ยากหน่อย ต้องต่อกับต้องต่อกับ
อืม
Magical Goria เพราะว่ามันจะหายไปทั้งแถวเลย เพราะว่า Emperor Reverse เนี่ยต้องของไม่มีเกียร์หนึ่งบนบอร์ดเพราะสังเกตเมื่อกี้ผมจะล็อกเกียร์หนึ่งไปเพื่อให้ Emperor กดเทคได้
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดไม่ล็อกเนี่ย Emperor Reverse จะกด text counter blast โดดไม่ได้
ไร้กาดไร้กาดก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ได้คำแนะนำสำหรับใครที่อยากลองเล่นดัตลี่รีเวิร์สแล้วกันเนาะส่วนดีลีเตอร์ก็ไม่ต้องเล่นหรอกไปกลับไปเล่นคีออนเหมือนเดิมแหละสนุกกว่าเยอะนะครับ
ครับ
เผื่อเจอดัตลี่ได้จะลบกินมันทิ้งซะ
อืม สนุกเลย
สบายสบายโอเคมาดีไปนะ
บ๊ายบาย
เอ้ย